สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาร่วมกันศึกษารายงานการดำเนินงานโครงการทดสอบและถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มผลิตภาพการผลิตสินค้าเกษตร โดยเฉพาะไม้ดอกไม้ประดับ ในจังหวัดสระบุรี ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน ภายใต้ประเด็นยุทธศาสตร์ชาติด้านการเกษตร สร้างมูลค่า และเกษตรปลอดภัย ซึ่งสอดคล้องกับแผนแม่บทการพัฒนาระบบนิเวศการเกษตร วัตถุประสงค์ของโครงการ โครงการนี้มีวัตถุประสงค์หลัก 2 ประการคือ เพื่อเพิ่มผลิตภาพการผลิตไม้ดอกไม้ประดับ เพื่อเพิ่มมูลค่าและความหลากหลายของสินค้าไม้ดอกไม้ประดับ เป้าหมายและพื้นที่ดำเนินการ เป้าหมายของโครงการคือเกษตรกรจำนวนไม่น้อยกว่า 10 รายในจังหวัดสระบุรี ซึ่งจะได้รับการส่งเสริมเพิ่มผลิตภาพการผลิตไม้ดอกไม้ประดับ และจัดทำแปลงทดสอบจำนวน 1 จุด พืชเป้าหมายหลักของโครงการนี้คือดาวเรือง ซึ่งเป็นไม้ดอกที่มีความสำคัญต่อวิถีชีวิต และความเป็นไทย และมีบทบาทในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในประเทศ กิจกรรมแรกคือการส่งเสริมการเพิ่มผลิตภาพการผลิต ซึ่งเริ่มต้นด้วยการจัดเวทีสร้างการรับรู้ และจัดทำแผนเป้าหมายการพัฒนาของกลุ่ม โดยมีการประชาสัมพันธ์โครงการเพื่อรับสมัครเกษตรกร ทดสอบความรู้ก่อนและหลังเข้าร่วมโครงการ และจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานของเกษตรกรรายบุคคล ถ่ายทอดความรู้แบ่งเป็น 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 เป็นการอบรมให้ความรู้ในหัวข้อสำคัญได้แก่ เทคโนโลยีเพิ่มคุณภาพผลผลิต โดยเฉพาะการเพิ่มสัดส่วนดอกขนาดใหญ่และจัมโบ้ การจัดการดินและการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การป้องกันและเสริมสร้างให้ต้นและดอกแข็งแรงด้วยธาตุอาหาร ระบบการปลูกพืชแบบ Crop Rotation เพื่อสร้างรายได้หมุนเวียนตลอดปี ครั้งที่ 2 เป็นการถ่ายทอดความรู้และศึกษาดูงานณแปลงทดสอบ อีกหนึ่งกิจกรรมคือการจัดทำแปลงทดสอบ เป้าหมายเพื่อทดสอบการเพิ่มผลิตภาพการผลิตดาวเรือง โดยการใช้ปุ๋ยและธาตุอาหารรองตามความต้องการของพืช เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของต้นและดอก โดยการปลูกแบบผสมผสาน โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการตรวจวิเคราะห์ดิน และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เช่น อุปกรณ์การให้น้ำ ปุ๋ยเคมีและอินทรีย์ สารเคมีป้องกันกำจัดโรคและแมลง และสารชีวพันธุ์ จากการดำเนินกิจกรรมพบว่า เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะมีความรู้ ความสามารถในการผลิตดาวเรืองเพิ่มขึ้น และมีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นจากการปลูกพืชหลัก ซึ่งโครงการนี้ยังเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาไม้ดอกไม้ประดับไทย เพื่อลดการนำเข้า เพิ่มการส่งออก และสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้เกษตรกร ซึ่งจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวต่อไป